สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็น Random นะคะ จะใช้ไพ่อยู่ สามสำรับเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe กับช่องกดกระดิ่งด้วยนะคะ คอมเมนต์ที่ดีพลังงานที่บวกให้แก่ช่องนี้นะคะ ขอบคุณผู้ที่เป็นสมาชิกเก่าใหม่นะ แล้วก็ผู้ที่สนใจอยากจะเป็นสมาชิกนะคะ มีสิทธิพิเศษในการเปิดไพ่ส่วนตัวเดือนละ สอง ครั้งนี่คือขั้นต่ำนะจ่ายให้กับ YouTube นะคะ เราก็จะได้แค่ส่วนต่างแค่นั้นเองนะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ได้เปิดไพ่ด้วย เริ่มต้นเลยเดือนละสองครั้งครั้งละสอง สองคำถาม แล้วก็ถ้าอยากเปิดไพ่แบบว่า ในราคาพิเศษก็จะอีกแบบหนึ่ง เอออะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคิดเพิ่มอยู่นะอ่ะโอเคเราจะมาดูนะคะว่า มันยังไงเราสับไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ สี่ดาบ ควีนถ้วย สี่ ครอบครัวไพ่ครอบครัว ควีนไม้ Death and Rebirth แล้วก็ห้าดาบ อ่ะ โอเคขอเรียงไพ่แบบนี้นะคะเพราะว่าแบบตามพื้นที่ด้วยแล้วก็จะได้เห็นหน้าไพ่เนาะ สักครู่นะคะ อ่ามา ความรักมันอะไรยังไงกันนะ แรนดอมเนี้ยคือ <sighs> คุณรอแล้วรอเล่ารอเพื่อที่เขาอยาก จะมาสู่ขอขอแต่งงานหรือว่าเป็นครอบครัว นะคะคุณมีการภาวนาขอพร เราเชื่อว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วแหละว่า คนนั้นกำลังคิดอยู่คิดที่จะหวนกลับมาเพราะมีไพ่ Death and Rebirth ด้วยเนาะคิดที่จะหวนกลับมาด้วย เรามีหัวข้อในใจแล้วไงอ่ะแล้วตอนนี้คืออะไรคือตอนนี้คือคุณรอ รอเขาเพื่ออยากเป็นครอบครัวนะคะรอรอแบบ รอทั้งน้ำตาแล้วก็รอในการติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์นะคะเดี๋ยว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  โอ้ขออภัยค่ะขออภัยรอรอแบบจดจ่อ ถามว่าติดต่อสื่อสารไหมติดต่อสื่อสารแต่ไม่รู้ว่าโลกออนไลน์หรือเปล่านะอันนี้ต้องขออภัยนะคะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ถ้าใช่ก็ก็แล้วแต่ส่วนบุคคลแต่ถ้าไม่ใช่ก็แค่แบบอาจจะเจอเจอกันทุกวันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็การรอของคุณเนี่ยคุณมีการภาวนาขอพรหรือว่าไปไปขอพรที่ไหนก็ได้หรือว่าแม้กระทั่งแบบอธิษฐานถึงเขาพูดถึงเขาแบบ spell อะไรเขาเรียกว่าอะไร spell word อะที่แบบว่าพูดถึงเขานึกถึงเขาตลอดเวลา ควีนถ้วยเกิดขึ้นนะคะเพราะอะไรคุณคุณรักคุณอยากให้ใจคนนี้มากๆเลยเท่าที่ดูนะ แล้วก็แน่นอนว่า คุณ จะได้มีการพูดคุยเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงไหนนะ เขาจะได้มีการพูดคุยกับคุณอยู่ เขากำลังคิดหาหนทางกลับมา ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนเก่าคนใหม่ เคยคบเคยคุยอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าเขาจะมีการหวนกลับมา หวนกลับมาในเวอร์ชันที่ที่มันโอเคขึ้นหน่อย อาจจะเป็นคนเดิมที่คุยนี่แหละ แต่ว่านิสัยมันแบบว่ายังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ ก็เลยแบบว่าโอเคเขาอาจจะไป renovate ตัวเอง <laughs> renovate ด้วยนะ เหมือน renovate บ้าน อ่า renovate ตัวเองนะคะ อ่ะก็ร่างกายเราคือบ้านใช่ไหม ทั้งบ้านและจิตใจเนาะ ก็ร่างกายภายนอกคือ หลังคาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ข้างในเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็คือนิสัยอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็ไปรี renovate อะไรประมาณนี้นะคะ ที่จะให้แบบ เป็นคนที่ดีขึ้น คิดเยอะอยู่ คิดเยอะพอสมควรที่จะกลับมานะ ประมาณนี้เลยนะ คิดเยอะอยู่ เขาเขาคิดว่าเขาจะกลับมานะคะ ออกแนวราวๆนี้เลย อ่ะ ขอดูเพิ่มเติมไปเลยค่ะ ขอดูเพิ่มเติมไปเลยนะคะ ขอสับไพ่อีกสักครู่นะ ห้าโมงเย็นละ ต้องออกไปทำผมก่อน ง่วงด้วย ตื่นมาปุ๊บทำคลิปเลย โอ้ หนึ่งเหรียญ เจ็ดดาบ โอเค <laughs> หนึ่งดาบ สามดาบ โอเค โอเค สองถ้วย โอเค เริ่มเห็นละ คิงดาบ ไม่แน่ใจว่าฝ่ายไหนเป็นไม่เนาะ รู้แต่ว่า เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่ เขาไต่ตอมาดีละ ปรบมือค่ะ เพียงแต่ว่า คุณไม่ไว้ใจเขาแล้ว คุณให้โอกาสเขาเยอะแล้ว คุณไม่รู้ว่าคำพูดเหล่านั้นน่ะ จะกลับมาเหมือนเดิมไหม คุณคิดไปแล้ว คุณรู้สึกว่ามันต้องวนลูปอะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้จริงจังว่ะ เอ้ย ขออภัยค่ะ มีว่ะด้วย คุณรู้สึกว่า เฮ้ย การที่เขากลับมาแบบนี้เขาต้องการอะไร จริงไหม กลับมาอะไร เพื่ออะไรกันแน่ คุณยังรู้สึกเจ็บกับคนนี้อยู่ แต่คุณก็มีความหวัง เอ๊ะ ดูย้อนแย้ง ไม่หรอก ไม่ได้ดูย้อนแย้งอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ มันเป็น ความรู้สึกที่ถ้าหากใครได้เจอเจอ เรื่องราวเนาะ มันก็อาจจะต้องคล้ายกัน ไม่มากก็น้อยแค่นั้นน่ะ มันเป็นพลังงานความคิดความรู้สึกที่แบบ มนุษย์เรามันก็มีไม่กี่อย่างที่วนเวียน ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักที่มันมีสไตล์คล้ายๆรูปแบบความรักคล้ายกัน แน่นอน ถ้าหากความรูปแบบคล้ายกันปุ๊บ มีโอกาสที่คุณกับคนที่แบบว่า เอ้ย เพื่อนเราอีกคนก็เจอ มีโอกาสที่จะเจอคล้ายๆกัน เนาะ มัน มันเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ เป็นกฎแรงดึงดูดได้นะ แล้วก็การที่เราพูดแบบเนี้ย ตัวคุณก็อาจจะเป็นได้ด้วยนั่นแหละ เหมือนที่พูดไปนะ คือ ก็ ก็รักแหละ <laughs> รักแหละ แต่แบบ มีปัญหาทางการที่แบบว่าการไว้ใจ นะคะ trust issue นั่นเองใช่ไหม เออ เราไปเปิดเจอหนังสือเล่มหนึ่งมันเขียนว่า trust issue หรือว่าเปิดอะไรสักอย่างแหละ อืม ไม่กี่วันเนี่ยไปเปิดดูนะคะ trust issue ก็คือปัญหา การเชื่อใจอีกฝ่ายหรือว่าการเชื่อมั่นอะไรประมาณนี้เนาะอืม ประมาณนั้นนะคะ คุณรักเขามากนะ เขารักคุณมากแต่ว่าเขาจัดการปัญหาอะไรไม่ค่อยได้ตั้งแต่แรกเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูอยู่ว่ามันคืออะไรเนาะแต่ว่าที่แน่คลิปเนี้ยมันจะออกแนวในเชิงที่แบบว่า เขาจะกลับมา อืมเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ แต่คุณไม่ไว้ใจเขาอะอืม เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมอยู่เพิ่มเติมขอเพิ่มเติมอีกสักเซตหนึ่งค่ะ เป็นยกเป็นยกไปนะ เพิ่มเติมอีกเซตหนึ่งค่ะ ต้องอ่านเป็นเซตไปเลยอะอย่างกับวอลเลย์บอล <laughs> มันคือเกมกีฬาชนิดหนึ่งอะถ้าเราเรามองอะไรไงก็ได้ไพ่ก็คือไพ่จะบอกว่าเป็นดูดวงก็ได้ จะบอกว่าเล่นเกมก็ได้ จะบอกว่าเปิดสนุกเฮฮาก็ได้ เราคิดอะไรมันได้หมดเลย ไม่ไม่จำกัดกรอบ นะคะ มันทำให้เราไม่ต้องยึดติดด้วยนะ อ่าฟังไว้เพื่อความสนุกได้ เป็นนิทานได้เฮฮาปาร์ตี้ได้ ฟังจริงจังได้นะคะ แต่อย่าคิดเยอะ อย่าเอาไปตัดสินชีวิต อ่ะ มาอีกเซตหนึ่ง สิบถ้วย Hierophant โอ้ขออภัยค่ะ High Priestess สองเหรียญ สองไม้ โอเค คนแดนไกล <laughs> ต่างแดนต่างชาติ สามเอ้ย Knight Knight ไม้ที่มีสามไม้ล้อมรอบนั้นหมายความว่า คุณรอการพูดคุย เอ๊ะ คุณรอเขาอยู่ อ่ะ โอเค คนปากแข็ง คุณอ่ะ จะเริ่มปากแข็งเพราะว่านิสัยเขาทำแบบนี้ ดื่มน้ำแป๊บค่ะ อืม มา อ่ะ เรามาดูเลยว่า เอาแบบสรุปเลยไหม คือเห็นปุ๊บ คือสรุปได้เลยแบบง่ายเข้าใจ ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะ บอกไว้เลยว่า เขาอยากกลับมาเพื่อทำทุกสิ่งอย่างใหม่ เริ่มต้นใหม่ แต่คุณมีปัญหาในการที่ไม่ไว้ใจเชื่อใจแล้วเพราะว่าให้โอกาสหลายรอบ มีเจ็ดดาบ มีสามดาบ สี่ดาบ คือคุณให้โอกาสเยอะมากๆ มันผิดวิสัยของคู่รักที่แบบว่าให้โอกาสมากกว่า สามสี่ ครั้งอะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่ผูกพันได้หรือว่า มันยังไม่ได้เป็นอะไรกันแบบเป็นครอบครัวก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือมันยังมีอะไรที่แบบว่า ยังไปไม่สุดทางเลย เลิกลากันแล้ว โดนเทแล้วไปนั่นไปนี่ แต่สุดท้ายคือแบบว่า เอ้า กลับมา คุณก็ดีใจ อ่ะ โอเค คือเท่าที่ดูอะนะ เหมือนที่พูดไป แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่า ก็ยังเป็นคนเนี้ย มันสลัดไม่ได้ ไพ่สองเหรียญสลัดไม่ได้ คุณยังรักเขา คุณพยายามที่จะ ไม่เรียกว่าปิดกั้น เอาเป็นว่าคุณมีความไม่ถึงกับย้อนแย้ง แต่มันมีความแบบว่า พยายามบอกตัวเองว่า โอเค ฉันจะหยุดนะ แต่จริงๆไม่ใช่ ไพ่ High Priestess นะ ออก ออกแนวที่แบบว่า อยากทำให้เขาฉงน อยากทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่โอเค ไม่ ไม่ตามไม่อะไรเขาแล้ว แต่จริงๆในใจคุณคือ คุณรอเขา เขารู้ ไพ่สองไม้ รอการติดต่อสื่อสาร รอข้อความจากเขา คุณรอ รอ รอ อันนี้ต้องเรียกว่ารอเลยนะคุณรอ เพราะว่าคุณจะไม่ทำอะไรแล้ว อันนี้คือ basic มากเลย ถ้าหาไปเจอทุกคลิป ได้คำนี้แน่นอน อ้าว ก็ตามนั้นเนาะ ไพ่ของสองไม้เกิดขึ้น ไพ่ของแบบหนึ่งถ้วย รอ เพราะว่าคุณไม่ทำอะไรแล้ว พอแล้วนะจ๊ะ แต่ฉันก็รอเธอติดต่อมานะจ๊ะ แอ เห็นไหม อย่างนี้แหละ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ โอเค แล้วก็ดูเพิ่มเติมก็คือว่า เพราะอะไร เพราะว่าคุณมี passion คุณรู้สึกว่าคนนี้คุณอยากเป็นครอบครัว เขาเองก็อยากเป็น เพียงแต่ว่ามันมี เอ่อ ความชั่งใจตรงที่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อ่ะ เกือบทุกคลิปแล้วคำนี้ หรือที่เรียกว่า เอ่อ ก็รักนะ จะไปใช่ไหม โอเค แต่ถ้ากลับมาก็ ก็ ก็คุยได้ คือยังลังเลโลเลใจ ตัดสินใจไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไร hesitate หรือเปล่า ที่แบบว่าความกังวลโลเลลังเลใจอะ ในเรื่องนี้เยอะพอสมควรนะ แล้วตัวคุณก็มาพึ่งดวงจ้ะ แล้วก็นำพาคุณมาเจอคลิปนี้ อ่ะ โอเค เราเห็นแล้วนะ อ่ะ ขอเปิดไพ่ที่แบบคำแนะนำทั่วๆไปหน่อยสิ ขอหกใบเลยนะคะ คำทั่วไป คำแนะนำทั่วๆไปนะคะ ก่อนที่จะไปดูไพ่นางฟ้าดูไพ่อื่นๆนะ เราไม่ได้เปิดไฟนะคะ ไพ่ของการ balance ไพ่ของแม่ไม้ ไพ่ของทางเลือก ไพ่ของการยกระดับระดับได้หรือว่าการฟูมฟักได้ ไพ่ของการทำงานหรือว่าการที่ move forward move on อะไรได้ ไพ่ของการสมาธิหรือว่าการไฟบางสิ่งบางอย่าง อ่ะ เดี๋ยว นี่คือเราเราแปลในเชิงในมุมของเรานะ ก็อ่านตามตำรา แล้วก็แบบศึกษามา แล้วก็แบบก็แปลในในคำของเรา ไพ่ balance อะไรเงี้ย อันนี้ก็ทั่วไปอยู่แล้วเนาะ ไพ่ไม้แม่ไม้ ไพ่ทางเลือกเนาะ ก็เป็นเป็น basic อะนะ โอเค หยุดหยุดพร่ำได้ละ เรามาดูกันว่าคำแนะนำยังไง จริงๆอ่ะ คุณคือผู้เลือก ง่ายๆเลย คุณชั่งน้ำหนัก สุดท้ายคุณก็เลือกไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้หัวเราะด้วยความที่ว่าคุณมีนิสัยอะไรแบบนี้ แต่เป็นเพราะว่ามันเป็นสัจธรรมของคู่คู่หนึ่งที่ เฮ้ย มันรู้เลยเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ แต่มันยังปลดล็อกไม่ได้ ไปต่อก็ไม่ได้ หรือว่าจะเรียกว่าจะแก้ไขยังไงกับตัวเอง พอมาพึ่งมันก็แค่เหมือนเรามาฟัง สุดท้ายแล้วก็ต้องไปตัดสินใจเอง แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ คุณคนเป็นคนเด็ดขาดนะ แต่ไม่เด็ดขาด คุณและเขาอาจจะเป็นม่ายกันทั้งคู่ ต่างคนต่างเจออะไรมาเยอะแล้วก็มาเจอกัน แล้วก็เหมือนแบบว่าใจอ่อนให้แก่กัน แล้วสถานการณ์มันก็ไม่เอื้ออำนวยด้วยความที่แบบว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเชื่อใจกันทั้งสองฝ่าย แต่ว่าในวันนี้เห็นชัดในคลิปคุณก็คือว่าคุณมีปัญหาในการเชื่อใจเขาเนาะ ความสัมพันธ์นี้ก็คือว่า คือจริงๆแล้วอะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ผิด กี่ครั้งก็ไม่ผิดนะ แต่มันแค่ใช้เวลาด้วยความที่เจอเจออะไรกันมาเยอะ ต่างคนต่างเจอแบบสิ่งที่ไม่ดีต่อใจ แต่ความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่า work work หมายถึงว่าทำงานไปร่วมกันได้ นะ ยังยังยังไฟยังยังมี passion เอาง่ายๆคือจริงๆแล้วเดินต่อหน้าไปพร้อมกันได้แค่หนึ่ง หนึ่งนะคะ ก็คือว่าหนึ่ง เราปรับทุกสิ่งอย่างให้มัน balance ไม่ยึดติด ไม่ ไม่ตามมากเกินไป ไม่ให้ใจมากเกินไปนะคะ แล้วก็ ทำในมุมของเราให้เท่าเทียมกัน หรือว่า ถ้ายังรักกันก็เข้าใจกัน นะคะ มีการภาวนาขอพรนะคะ หรือว่าทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้เจอเจอกันได้คุยกันนะ อะไรอย่างเงี้ย ให้เขาสบายใจ เราก็สบายใจ เราก็มีความสบายใจไปในตัวนะคะ ดังนั้นบางทีการที่เรางอนเสียใจเศร้าจากฝั่งเขาคือเป็นการคาดหวังไปในตัว เนาะ อันนี้มันเป็นธรรมดามากเลยที่ที่เรา ที่เราต้องเจอเจออะ เนาะ มันอาจจะไม่ทุกคนก็ได้ บางคนอาจจะแล้วแต่ช่วงเวลาที่แบบว่า ฉันสลัดได้นะ แต่ทำไมเพื่อนฉันบางคนไม่สลัดไม่ได้ อันนี้ อันนี้อาจจะมีก็ได้ มันอยู่ที่แล้วแต่บุคคลที่ต้องใช้เวลาแตกต่างกัน อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะออกแนวแบบว่าเขาอยากกลับมา แต่คุณมีปัญหาในเรื่องของการเชื่อใจเขา ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปกรองนิดนึงนะ อ่ะ ดูไพ่ของนางฟ้าว่าอยากบอกอะไรยังไง ห้าใบนะคะ ขอห้าใบเลยนะคะ รักนี้ปลอดภัย มีปัญหาครอบครัวหรือว่ามีปัญหาตั้งแต่เด็กเป็นปม หรือว่าเป็นปมที่อดีตเก่าก่อนนะคะ มีเคมีตรงกัน ความสัมพันธ์ตอนนี้ยังไม่โอเค แต่มีโอกาสที่จะพัฒนาเพราะว่าจะกลับเข้ามาใหม่ มาจีบใหม่อะไรเงี้ยนะคะ มาจีบใหม่ทุกอย่างมาจีบใหม่หมดเลยนะคะ จะมีการขอโทษขอโพยการเรียนรู้กัน แล้วก็เหมือนแบบพลังงานเป็นพลังงานที่สามารถเป็นครอบครัวกันได้ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกันอ่ะ ไม่ว่าคุณจะคบคุยกันแล้วหรือยังก็ตามนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานที่มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ แล้วก็มันยังสามารถแก้ไขฟิกซ์ตรงนั้นไปได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ คุณและเขายังรักกันนะคะ มีเคมี มี passion อะไรที่ตรงกันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ของความรักเลยนะคะ หกใบนะคะ เห็นไหม อ่านไพ่กระชับนะ เพราะอะไรรู้ไหม <laughs> ไม่เวิร์เวอร์ ถ้าเราบอกว่าเราอ่านไพ่กระชับแล้วตรง เหมือนว่าให้มันชัดเจนเคลียร์ไปเลยในคำนั้นให้ไปต่อยอดนะคะ เพราะบางทีอ่ะคำพูดเรามันถ้ามันเวิร์เวอร์เกินไปอ่ะ เราเราไม่รู้ว่าเราเราแบบว่าเราอาจจะกักคำพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่อยากพูดเยอะ เราอยากพูดน้อยแล้วก็ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขนาดสัมภาษณ์ อ่า สัมภาษณ์ที่หนึ่งนะ เกี่ยวกับ อ่า โรงเรียนทักษะนะ เรา เราสัมภาษณ์สั้นมากจนเขาบอกว่าต้องขยายความ <laughs> เออ นะ เราเป็นคนที่แบบอยากพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแล้วแต่บุคคล อ่ะ เพราะว่านี่คือวิธีการ <coughs> อ่านไพ่ของเรา อ่ะ ไพ่ใบแรก โฟกัสตัวเองนะคะ เนี่ยจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนนี่แหละ อ่ะคิดบวกเข้าไว้ แต่ไม่ใช่เร็วนี้แต่มีโอกาสนะคะ ยังจะต้องทำงานกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคุณและเขาเป็นคู่กันอ่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้ระยะเวลาเนี้ยนะคะ กลับมาโฟกัสตัวเองก่อนไม่เป็นไรถ้าหากยังรักเขาแต่เขาก็โฟกัสตัวเองก่อนไม่เป็นไร ถ้าโฟกัสเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะมาโฟกัสเรา ความสัมพันธ์นี้จะมีการเติบโตการเปลี่ยนถ่าย new phase แล้วก็เขาเนี่ยจะกลับเข้ามาเหมือนที่ว่าไปนะคะ กลับเข้ามาด้วยแรงอธิษฐานของคุณทั้งสองคน หรือว่าตัวคุณเนี่ยแรงอธิษฐานแรงมาก การคิดบวกก็แรงเหมือนกันนะคะ หรือถ้าตอนนี้รู้สึกว่าเราไม่ได้คิดบวกมาก เขาบอกว่าให้คิดบวกค่ะ ส่งพลังงานไปถึงเขาสิ่งดีๆนะคะเขาถึงจะรับรู้แม้ว่าอาจจะคุยกันไม่คุยกันก็ตาม แต่เขารับรู้ถึงพลังงานรู้สึกว่าเห็นบนโลกออนไลน์โซเชียลเพราะว่าเราบอกไว้แล้วว่าติดต่อกันผ่านโลกออนไลน์โซเชียลมีสองไม้ มีเด็กเด็กไม้ที่เป็นสามไม้ล้อมรอบอยู่นั่นหมายความว่าการติดต่อสื่อสารคนแดนไกลนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไกลแบบระยะทางจริงๆก็คือไกลทางจิตใจหรือว่าเอื้อมไม่ถึงอะอยู่แค่คืบเดียวแต่เอื้อมไม่ถึงอะ อะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้จะถูกแก้ไข <coughs> เริ่มไอละ จะถูกแก้ไข จะถูกอันนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไป อาจจะช้าจะเร็วแล้วแต่บุคคลนะคะ ที่มาเจอเจอบางคนอาจจะเร็วนะคะ บางคนอาจจะช้า เนาะ ความสัมพันธ์นี้ยังไปกันได้ ยังไปกันได้ ต้องใช้คำนี้ยังไปกันได้ ยัง work on กันได้ work out working on it นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อ ให้ ให้คิดบวก มีแรงศรัทธา เพราะว่าถ้าหากเราดึงดูดอย่างที่ว่าไปส่งพลังงานอะเราก็จะดึงเขากลับมา ใช้ได้เลย เห็นไหมเขาบอกว่า love is coming have faith คิดบวกอะไรประมาณนี้เนาะ ทุกสิ่งอย่างที่มีความกังวลของคุณอ่ะจะผ่านพ้นไป อะไรที่คุณไม่เชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่ง มันจะเริ่มดีขึ้น เขาจะมาสมานแผลให้คุณเหมือนเหมือนสร้างแผลให้แล้วก็มาสมานทีหลัง โอ้โหตรงหัวรูปหลังนะเนี่ยคนเนี้ย อ่ะ โอเค เราก็จะเจอเรื่องราวของใครหลายคนเข้ามา เวลาเราอ่านไพ่ทำไมเราถึงมีเสียงหัวเราะ ทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเรา แต่ต้องขออภัยถ้าหากสมมติว่าคนที่เข้ามาฟังนะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่ของท่านของผู้ฟัง โปรดจงรู้ไว้ว่าแฮปปี้กับตัวเองให้มากค่ะ เนาะ ให้เรา เป็นบ้าแล้วหัวเราะไปกับมัน มีความสุขกับตัวเองไง อ่ะ เราอย่าเพิ่งไปโทษไปคาดหวัง เราอย่าเพิ่งไปโทษเขา โทษความรักเนาะ เหมือนที่พูดไปอย่างที่บอกว่าอะไรนะ ความรักคือสิ่งสวยงาม แต่ว่าตัวบุคคลทำให้มันเสื่อมในเรื่องความรักก็เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นเขา มันไม่มีผิดมีถูก บางทีเราไปโทษเขา จริงๆเราอาจจะเป็นตัวเราด้วยหรือเปล่า เนาะ มัน มันเกิดขึ้นได้หมดเลย บางทีก็แบบมาโทษเรา ผู้อ่านไพ่ เราอ่านแบบนี้เพราะอะไรหนึ่ง อยากให้รับรู้ บางทีอะ เราอายุแค่นี้ เราไม่ได้อวดนะ แต่เรารู้สึกว่า เราสามารถเป็นวิทยาทานได้ เราเคยบอกแล้วว่าเราจะพูดในเรื่องราวที่เราสามารถเป็นวิทยาทานแล้วบอกไปได้ว่าเราเจออะไรมาประมาณนี้ ถ้าหากเราเจอเหมือนกัน นั่นหมายความว่าเราดึงดูดคนเหมือนกันเนี่ยมาดูช่องนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าหากแบบว่าบางคนอายุมากแต่ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันอีลงตุงนัง พอมาดูไพ่แล้วทำไมมันตรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือนั่นหมายความว่าพลังงานคนเราเนี่ยเจออะไรที่แตกต่างกัน เหมือนครูอายุไม่ถึงสามสิบแต่เราครูเจออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย คือบางคนอายุมากแต่ยังไม่เคยเจอ แล้วพอมาเปิดไพ่คือบางทีเราต้องเอาความเป็นจริงเข้าสู้พูดด้วย ใช้จิตจิตวิทยาพูดด้วย คือมันมีหลากหลายมากมาย อันนี้เหมือนเผยไตเลยนะ <laughs> แต่มันไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ เนาะ มันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คนเราคิดแตกต่างกันเนาะ จงเคารพในความเป็นตัวเอง แล้วก็จงเคารพในความเป็นเขา แล้วก็จงเรียนรู้กับเขา เพราะว่าเท่าที่ดูจะมีการเปลี่ยนถ่ายแล้วเขากลับเข้ามาเนี่ย ทำดีก็ไม่รู้ว่าวนลูปอะไร เพราะยังไงเนาะ ก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะ ถ้ามันไม่มีอะไรเลวร้าย เรารู้สึกว่า เอ้ย มันก็เป็นไปได้ด้วยดี ดังนั้นก็คีปเขาไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะคะ วันนี้อาจจะพลาดมาเยอะ แต่ว่ามันเป็นหลังคลิปแล้วกันเนาะ ถ้าใครที่ฟังจนจบต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับคำฟัง คำแนะนำจากครูไปเนาะ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย